โอเคท่านผู้ชมก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าค่ายเกมของ ผีเสื้อ พี จี นะท่านผู้ชมเป็นเกมผีเสื้อทองหาวายนะท่านผู้ชมมาไม่เล่นนาน กับเกมนี้ท่านผู้ชมก็ต้อง จัดกันหน่อยนะก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้มาอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทุกวันกันด้วยนะครับผม มาท่านผู้ชมทุน สิบเอ็ด เค นะครับผม โอ้โห คูณเท่านั้น เปิดหน้ายังเปิดหน้าได้ดีอยู่นะท่านผู้ชม สามร้อยมาว่ะ มาเราเปิด auto turbo เลยท่านผู้ชม auto turbo auto turbo บ้าบอคอแตก เต็ม max ไหมเอาไม่ ไม่จ่ายหรอถ้ามันไม่ประกบ ลืมเลยอ่ะพอไม่เล่นนานมันก็เป็นแบบนี้แหละท่านผู้ชม หลงหลงลืมลืมมั่งอะไรมั่ง เนาะ ดอกไม้อวตาร เอาที่ว่ามันจ่ายว่าแบบนี้ งงเลย บ้าบอคอหมูย่างชัดๆท่านผู้ชมแบบนี้ เข้าไหมล่ะ เข้าไหมล่ะ วาย โอ้โหวาย โอ้โห scatter อ่ะเข้าไหมล่ะ วายคู่นะ เออวายคู่ กินไป โถไม่ไหลแฮะ ไอเราก็หวังเข้าฟรีแบบไวๆซึ่งมันก็ไม่เข้าให้ ชึบ อือหือลงแต่สองตัวอ้าววายประกบอีกแล้ว วันนี้มีแต่วายประกบว่ะ แต่น้อยจัง น้อยรายการจ่าย ดอกนี้แน่นอน กำไรมาแต่ด้านนอกฟรีเกมไม่ลงด้านใน ไอเราก็หมุนเบ็ดหนักสวยลงไหมล่ะ ลงแล้วมั้ง สวยนะผู้ชมลง ลง ลง ลงดีเกือบสี่ตัวแล้วด้วยเกือบสี่ตัว มาได้จบไวแน่วันนี้ รับประกันความ บันเทิง โอ้โหไม่ไหล โอเควาย ก็คูณไปให้หมด อืมคูณยี่สิบไม่ได้ใช้ว่ะ สวยโอ้ยวายได้ใช้ไหมเนี่ยแบบนี้ ชึบ เนี่ยวายนี้ โอ้โหวายอย่างเบาเบา วายตรงนู้นก็ไม่ได้ใช้อ่ะ อืมวายแนวตรงบ้าโบ ก็ยังกินอยู่แต่ว่า ก็ได้อยู่ดี แต่ว่าก็ โอ้โหไหล ไหล โอ้โหไหล ไหลเท่าไหร่ โอ้โหเก้าร้อยเองเหรอ นึกว่าเมื่อกี้ดอกไหลอย่างแพง ชึบ ไหลอยู่ ไหลอยู่ใช่ไหมอือหือไม่ไหลละ พันแปดเองเหรอ หมื่นสามเราต้องขยับเบ็ดท่านผู้ชม เพื่อความลั่นนอกของเรา เออ มาเบ็ดร้อยไปเลยแล้วกัน ไอเรามันรีบท่านผู้ชม อยากได้กำไรแบบไวๆ จะได้จบเกมแบบ เปิดเปิด โอ้โหเงียบเลยอะ เพิ่มเบ็ดปุ๊บเงียบปั๊บ เนียนปิ๊งเลยแฮะ สวย โอ้โหเบ็ดร้อยอีกแล้ว โอ้โหวันนี้เป็นอะไรเนี่ย พี จี พี จี เน้นเบ็ดร้อยเลยเหรอวันนี้ วันนี้ พี จี จัดหนักเบ็ดร้อย จัดหนักเบ็ดร้อยแน่นอน ไหลไปเลย ลั่นโบไม่ต้อง โอ้โหวาย วายคู่ ในฟรีเกมซะด้วย โอ้โหคูณ โอ้โหไม่คูณหลังสุดว่ะ แต่โอเคละอุ้ยได้ free spin เพิ่มด้วยนะผู้ชม เออ ก็คูณให้หมดไปเลย มีอีกไหมโอ้โหไม่มีละ ขออีกขออีก ยี่สิบเค ไปเลย โอ้โหไม่มีไหลแฮะ ชึบ อือหือ อย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบสองดอกสุดท้ายดอกนี้ขอใจจ่าย อือหือ โอเคท่านผู้ชม สี่พัน อย่างน้อยก็ สิบหกเค อ่ะ กำไรมีนะจ๊ะนอนๆไม่ใช่ว่ากำไรไม่มี โอ้โหวันนี้สุดจัดว่ะ เบ็ดร้อยสองเกมอ่ะ โชว์โหดเป็นหนึ่งดอก เออ กินไปกินไปว่าอยากกินกินไปเลย แล้วก็ดอกคูณสิบไม่กิน เอาวายเฉยเลย เออก็ไม่กินแล้วนะผู้ชม โอเค